เริ่มทำงานสิ่งแวดล้อมตั้งแต่พ.ศ. 2540 เริ่มจากที่เรามองเห็นชุมชนของเราในการที่จะ พัฒนาชุมชน เริ่มเห็นความเสื่อมโทรมในชุมชนของเราที่ผ่านมานี่ มันค่อนข้างที่จะ เป็นปัญหามาก จากที่เราได้พัฒนาแล้วก็ได้เรียนรู้ทำให้เริ่มที่จะมองเห็นว่า สิ่งที่เราอยากทำในหมู่บ้านนี่เราจุดตั้งแต่เริ่มอะไรก็คือ เริ่มตั้งแต่การ กวาดถนนในหมู่บ้านเก็บขยะแยกขยะในหมู่บ้านแล้วก็ พอทำเรื่องนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็มองเห็นว่าเราอยากที่จะถึงหน้าฝนก็อยากที่จะ พากันรวมปลูกป่าชุมชนเข้าไปปลูกต้นไม้ แล้วก็พอปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็อยากที่จะเห็นว่าในสิ่งที่เราอยากทำนี่ก็คือมันเกิดอะไรขึ้นในชุมชนของเราที่มันเจอปัญหามามากมายเรามาขุดเรื่อง คลองส่งน้ำแล้วก็เริ่มมาอนุรักษ์ในการปลูกแฝกปลูกต้นไม้ริมคลองเพื่อที่จะอนุรักษ์ให้มันเกิดความ เขียวขจีในชุมชนของเราแล้วก็ เป็นแหล่งที่ทำให้ความชุ่มชื่นในหมู่บ้านของเราได้ดีขึ้น จากที่เราได้ทำงานในชุมชนที่ผ่านมาหลายปี ทำให้เห็นความแตกต่างของในชุมชนของเรานี่ มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนในชุมชนของเรา การที่เลี้ยงดูลูกนี่ก็คือเวลาที่ได้ไปทำงานในชุมชนหรือว่าในหมู่บ้านของเรานี่ก็ จะพาลูกไปด้วย ก็พาลูกไปด้วยอย่างเช่นเราออกไป ปลูกต้นไม้แล้วก็จะพาเขา เด็กเยาวชนลูกก็จะพากันไปโดยที่ว่าเราก็จะ ให้คำสอนลูกว่าทำไมถึงต้องปลูกต้นไม้ทำไมถึงต้องมาดูแลป่าเขาก็จะ ไปร่วมกิจกรรมกับเราเด็กก็จะสนุกสนานแต่เราก็จะสอดแทรกในการที่ทำงานในชุมชนว่า เวลาที่เราปลูกป่าขึ้นมาแล้วนะเมื่อต้นไม้มันโตขึ้นแล้วมันก็จะมีเห็ดกินมันก็จะมี พืชพันธุ์กัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ต้นไม้ก็จะสามารถที่จะ ทำให้ ดึงฝนมาในฤดูช่วงฝนตกอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ถูกต้อง ดังนั้นลูกก็จะ มาร่วมกิจกรรมพอร่วมกิจกรรมด้วยเขาก็จะเหมือนเราปลูกฝังเข้าไปตั้งแต่เล็ก เวลาที่ออกมาปลูกแฝกเขาก็จะมาปลูกแฝกกับเราเราก็จะสอนว่าแฝกมันป้องกันอะไรมันอนุรักษ์อะไร อนุรักษ์ดินอนุรักษ์ การชะไหลของน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้เขา เรียนรู้กับเราตลอดแล้วก็จะให้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า ในการที่เขาจะโตขึ้นมาเขาก็สามารถที่จะเอาความรู้ที่เราสอนมาใช้กับชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อให้น้องๆได้ ก็จะเป็นความภาคภูมิใจเนาะที่เราได้ทำงานมา ในสิ่งที่เราได้ทุ่มเทในการทำงานเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อชุมชน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ คงจะเป็น สิ่งที่ดีที่เราได้รับรางวัลมาเราก็จะนำมาพัฒนาชุมชนให้มีความยั่งยืนแล้วก็ต่อเนื่อง ค่ะในการที่ ได้รับรางวัล